สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะคอนเทนต์ Unbox Week กลับมาอีกแล้วนะคะ เย้ หลังจากห่างหายไปประมาณ สามสี่ เดือนมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็คอนเทนต์นี้กลับมาแล้วนะคะ ช่วงหลังๆที่หายไปเป็นเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าซื้อของที่มันไม่มีประโยชน์มันอาจจะแบบไม่โอเคหรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เมย์ก็เลยซื้อของตกแต่งห้องที่เป็นคริสต์มาสมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีของใช้ของกิน แล้วก็พวกสกินแคร์อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Unbox Week นี้จะมีอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ แต่สำหรับในวันนี้จะมีทั้งหมด สาม กล่อง นี่ มีการตกแต่งเทศกาลคริสต์มาสให้เข้ากับคลิปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวมา unbox ให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็มีเป็นใบภาษีแนบมาด้วยกับสินค้าชิ้นหนึ่ง โอเคเรามาแกะกันที่กล่องแรกนะคะ ก็คือกล่องนี้ กล่องนี้ความจริงเขาส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งมีเวลามานั่งแกะ อันนี้จะเป็นเครื่องทำวาฟเฟิลที่ไม่ได้เป็นเครื่องทำวาฟเฟิลธรรมดา เป็นรูปหัวใจนะคะของ verasu คือก่อนหน้านี้เมย์ชอบกินวาฟเฟิลมาก แล้วแบบร้านแถวแถวบ้านอ่ะมันมันไม่ค่อยมีแล้วร้านที่มันมีอ่ะกินแล้วดันแบบท้องเสียทุกคน <laughs> ก็เลยแบบเออหาซื้อเครื่องทำวาฟเฟิลเป็นของตัวเองไว้ที่บ้านเลยและอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้เขาจะเป็นแบบรูปหัวใจด้วย มันก็จะมีความแบบน่ารักกรุบกริบพวกสินค้าลิงก์ต่างๆ เดี๋ยวเมย์จะแปะที่ description box ให้นะคะ เผื่อใครสนใจก็สามารถไปจิ้มในนั้นได้เลย เมย์อาจจะไม่ขึ้นราคาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเมย์ไม่ค่อยมั่นใจว่าสิ่งของในแต่ละชิ้นนะมันราคาเท่าไหร่ บางทีมันปรับขึ้นปรับลงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหน้าตาของเครื่องน้องเขาก็เหมือนกับเครื่องทำวาฟเฟิลลักษณะทั่วไป แต่ว่าข้างในเขาจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรแม่พิมพ์เหรอที่มันเป็นรูปหัวใจแทนนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นครั้งแรกของการมีเครื่องทำวาฟเฟิลของเมย์เหมือนกัน ตรงข้างล่างตรงนี้เขาจะมีความร้อนทั้งหมด เจ็ด ระดับนะคะ จะมีเป็นไฟ สอง ไฟแบบนี้ อันนี้คือก็ยังไม่แน่ใจว่าใช้งานยังไง เดี๋ยวต้องลองไปใช้งานดูก่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาค่อนข้างอเนกประสงค์ตรงที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจะจัดเก็บอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องวางไว้แบบนี้ก็ได้ เขาสามารถวางเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้นะคะทำให้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บได้ดีมาก การใช้งานต่อหนึ่งครั้งสามารถทำได้ ห้า ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นหัวใจ ห้า ดวงแบบนี้ แล้วก็ประกบลงไปแบบนี้ ในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะคะ รวมถึงมีสูตรในการทำวาฟเฟิลนมสดให้ด้วย ซึ่งน่ารักมากเลยอะเผื่อใครแบบทำไม่เป็น กล่องต่อมานะคะก็คือกล่องอันนี้ อันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้ลองใช้ดูนะคะ Cleansing Water ของแบรนด์ Faith in Face จะเป็นผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอางสูตรน้ำจากเกาหลีนะคะ เท่าที่ดูน่าจะเป็นส่วนผสมของเชจูเลมอน แล้วก็สามารถช่วยให้ฟื้นฟูผิวหมองคล้ำแล้วก็กระจ่างใสได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวหมองคล้ำเลยทุกคน ถ้าเกิดใครที่ผิวหมองคล้ำก็สามารถไปลองได้นะคะแบรนด์ Faith in Face ส่วนของชิ้นต่อมานะคะ อันนี้คือของเจ้าปัญหาประจำวันนี้ อันนี้เมย์สั่งของแบรนด์ Versace มาจากอิตาลีนะคะ เหตุเกิดจากไปเจอในทวิตเตอร์เขาบอกว่า Versace ตอนนี้ก็คือปัจจุบันก็ยังลดอยู่นะ ลด ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยรู้สึกแบบเออไหนลองดูซิ ว่าแบบเออลดจริงไหม แล้วเขาก็บอกว่าราคานี้อ่ะรวมส่งรวมภาษีรวมทุกอย่างแล้ว ก็เลยลองสั่งมาตัวหนึ่งนะคะ เป็น sport bra แต่ขอแกะก่อน นี่นะคะ Versace จากอิตาลีเลย ไม่เสียค่าส่งใดๆ เขาก็จะมีเป็นการ์ดเกิร์ดอะไรมาให้ด้วย กล่องก็คือสวยหรูหมาเห่าตาม ฉบับของแบรนด์ของเขานะคะ นี่นะคะ อันนี้เมย์สั่งเป็น sport bra มาสีดำไซส์เบอร์สองใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ปะเขาจะมีเป็นไซส์เป็นตัวเลขทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรประมาณนี้ก็ลองไปเทียบกับไซส์ของตัวเราได้ แต่ว่าของเมย์สั่งเป็นเบอร์สองมา sport bra จะมีเป็นสีขาวกับสีดำแล้วก็จะมีเป็นเสื้อชั้นในกางเกงใน แล้วก็รวมถึงของอื่นๆก็ลดราคาเหมือนกัน อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท คือเขา include ทั้งเรื่องภาษีจัดส่งอะไรต่างๆ คือเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดแล้ว อันนี้เมย์สั่งเมื่อวันอาทิตย์นะคะ แล้วเขาก็มาส่งวันพฤหัสประมาณ สี่ วันประมาณนี้ถือว่าเร็วมาก แต่ประเด็นคือเมื่อเช้าเมย์ก็นอนๆอยู่แล้ว ดี เอส แอล ก็โทรมาว่าเออสินค้าเนี่ยมันมีภาษีนะ ต้องจ่ายภาษีก่อน โดยที่เข้าไปใน เอส เอ็ม เอส แล้วก็ไปชำระเงินเป็น คิว อาร์ code หรือว่าจะเป็นบัตรเดบิตบัตรเครดิตก็ได้ แล้วทีนี้เมย์ก็งงว่าเฮ้ยทำไมต้องจ่าย ก็คือถ้าเกิดเราสั่งสินค้าที่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท มันไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว แต่ทำไมอันนี้ต้องเสีย แล้วทางแบรนด์ก็เขียนมาอยู่แล้วว่ามัน include ไปแล้ว ก็เลยค่อนข้างงงๆนิดนึง เนื้อผ้าเขาก็จะมีความยืดหยุ่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีฟองน้ำมาให้ในตัวนะคะ ไม่เหมือนกับของแบรนด์ทั่วไปตามท้องตลาด จะเป็นแบบเนื้อผ้าแบบยืดหยุ่นไปเลย สวัสดีวันต่อมานะคะ วันที่เท่าไหร่แล้วอะวันที่สองเหรอ ก็วันนี้มีพัสดุอีก สามชิ้น อันนี้เป็นของกินนะคะทุกคน ค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึง ส่วนมากของกินในคลิปนี้อะจะเป็นอาหารเกาหลีกับญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ได้อิทธิพลมาจาก TikTok บ้าง Twitter บ้าง ก็ไปซื้อตามที่เขารีวิวมา ซึ่งอันนี้ก็เฟบไว้นานแล้วว่าอยากลองกิน สำหรับกล่องนี้จะเป็น อาหารญี่ปุ่น เรียกว่าอาหารญี่ปุ่นได้ไหม มันเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะทุกคน จะเป็นอันนี้นะคะ ซึ่งเมย์ไม่สามารถอ่านภาษาญี่ปุ่นได้สักคำเลย ก็เลยไม่รู้ว่า มันคืออะไร แต่เขาบอกว่ามันคือพริกกระเทียมที่สามารถเอาไปคลุกกินกับข้าว หรือว่าจะไปแบบใส่ประกอบอาหารแล้วมันอร่อยอ่ะ เดี๋ยวเมย์ขึ้นรายละเอียดให้ละกันเผื่อถ้าเกิดเมย์พูดอะไรผิดไปเนาะ อันนี้น่าจะโดนป้ายยาจาก TikTok เห็นเขากินแล้วก็แบบเฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ มัน feel คล้ายๆกับน้ำพริกบ้านเรา แต่อันนี้คือจะเป็นน้ำพริกเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นนะคะ นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบคล้ายๆคล้ายน้ำพริกเผา และข้างในก็จะมีพริกรวมถึงกระเทียม เดี๋ยวลองกินก่อนนะคะว่า จะรสชาติเป็นยังไง กล่องต่อมานะคะ อันนี้จากแบรนด์ Locknlock นะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยอะทุกคน นี่นะคะทุกคน อันนี้แบรนด์ Locknlock เขา collab กับ Line Friends ซึ่งเมย์เพิ่งรู้ว่าเมย์ชอบ Line Friends จากสติกเกอร์ไลน์ดูแบบมันดูกวนๆ มันดูน่ารักดีอะอันนี้จะเป็นกระบอกน้ำสูญญากาศสามารถเก็บความร้อนแล้วก็ความเย็นได้นะคะ ก็คือสามารถใส่น้ำร้อนได้นะคะ แต่ไม่สามารถใส่น้ำร้อนที่มีอุณหภูมิแบบสูงปี๊ดได้ ลายข้างหน้าเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น Green My Green Life เขียนอย่างนี้ ส่วนข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถรักษาอุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็นได้ ทุกคนตรงฝาคือน่ารักมาก feel คล้ายๆสมัยก่อนเวลาที่เอากระติกน้ำไปโรงเรียนตอนเด็กๆอะ่ะ นี่โคตรเจ๋งอะ่ะ แล้วก็สามารถดื่มแบบนี้ได้เลยนะคะ เผื่อใครที่จะไปใส่กาแฟกาแฟหรือต่างๆ แล้วก็ตรงด้านล่างของเขานะคะ มันจะเป็นแบบยางๆแบบนี้ทุกคน เท่ากับว่าเวลาที่วางบนพื้นผิวอะไม่ต้องกลัวที่ว่ามือจะไปปัดโดนหรือแบบอะไรโดน มันสามารถแบบจุ๊บแล้วก็กันลื่นได้ ส่วนกล่องสุดท้ายนะคะ อันนี้คือรอมานานมาก อยากเล่ามาก อันนี้อยากรีวิวมากทุกคน เมย์เคยถ่าย Unbox Week หรือ Unbox เฉยๆเลยสักอย่างเนี่ยแหละ ซื้อเป็นเครื่องนวดแบบพกพาที่มันแบบซื้อเป็นเครื่องนวดที่สามารถจับนวดแบบนี้ได้ เพราะว่าไปดูรีวิวจากใน TikTok ของแอร์คนนึงชื่อว่าคุณน้ำฝนเลยสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วลองซื้อมาใช้ตามแล้วมัน work มาก work จนกระทั่งที่อากงเมย์วันนั้นมาเยี่ยมที่บ้าน พอมาเยี่ยมที่บ้านปุ๊บเมย์ก็เลยเอาเครื่องเนี่ยมาอวด ว่าแบบเอ้ย มันน่าสนใจนะ มันนวดดีนะ นู่นนี่นั่น ใช้ไปใช้มาอยู่ดีอากงก็ขอเอาไปใช้ต่อนะคะ เมย์ก็เลยให้อากงไป พอหลังจากนั้นเมย์ก็เลยไปสั่งมาใหม่อีกอันนึง ปรากฏว่าโดนยกเลิกออเดอร์ เหมือนแบบของเขาไม่พอหรือสักอย่างอะ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเซ็งมาก แล้วช่วงนี้อ่ะทำงานหน้าจอคอมค่อนข้างเยอะ แล้วภาวะปวดหลังมันดันกลับมาอีกรอบ เมย์ก็เลยไปซื้อเครื่องนวดอันเดิมที่เคยรีวิวไปนะคะ อันนี้คือดีมากทุกคน มันนวดได้แบบฟินอะเพราะว่าเราอะสามารถ control ได้ว่าเราปวดจุดไหน เราก็เอาตรงนั้นอะไปโดนในจุดที่เราปวดนะคะจำราคาไม่ได้อะเหมือนจะประมาณ สามร้อย นิดๆนะ รอบนี้เขาให้มาเป็นกล่องเลยเมย์จำได้ว่ารอบที่แล้วเหมือนเขาไม่มีกล่อง เป็นคุณคนนี้กำลังแบบยืดเส้นยืดสายอยู่ เดี๋ยวนะทำไมรอบนี้วัสดุดูดีกว่ารอบที่แล้วแบบดูดีกว่าเลยอะนี่ข้างในเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่เรามาใช้งานอะต้องเอามือสอดเข้าไปแบบนี้สองข้างนะคะ แล้วก็ไอ้ตุ่มๆด้านหลังเนี่ยก็คือตุ่มๆเอาไว้สำหรับนวดหลังเรา แล้วก็แบบ มันฟินอะแบบเอาไปตรงจุดที่เรารู้สึกว่ามันปวดแล้วมันแบบมันดีมาก สามารถช่วยเรื่องการปวดได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจไปซื้อได้ราคามันไม่แพง และเขาก็มีเป็นคู่มือการใช้มาให้รวมถึงปลั๊กเอาไว้เสียบได้ ตัวปลั๊กเขาก็มีความยาวประมาณนึงนะ แต่ว่าไม่ได้ยาวแบบยาวมากๆขนาดนั้น อันนี้ไม่ได้เป็นแบบไร้สายนะคะ เราต้องเสียบปลั๊กไปด้วยทุกครั้งเวลาที่เราจะนวด ซึ่งเป็นข้อเสียนิดนึงแหละ แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วเขาก็จะมีเป็นปุ่มกดๆแบบนี้มาให้นะคะ สามารถปรับระดับได้แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้อะเมอรี่ สวัสดีวันต่อมานะคะสำหรับวันนี้ก็มีพัสดุทั้งหมดสามชิ้น วันนี้น่าจะเป็นของใช้ในบ้านเป็นส่วนใหญ่ทั้งสามชิ้นเลย เดี๋ยวจะมาแกะทีละอันนะคะ ชิ้นแรกนะคะ อันนี้ก็คือไม่ต้องแกะก็รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้จะเป็นขาตั้งกล้องสำหรับใช้กับโทรศัพท์นะคะ คือที่บ้านเมย์มีขาตั้งกล้องสำหรับโทรศัพท์อยู่ประมาณ สองสาม อัน แต่ว่ามันไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำอะไรได้มากมายเหมือนกับที่เมย์ใช้อยู่กับกล้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับใช้กับโทรศัพท์โดยเฉพาะ แต่ว่าขาตั้งคล้ายๆกับกล้อง เข้าใจปะเหมือนอธิบายงงๆไงไม่รู้ นี่นะคะ อันนี้คือหน้าตาของน้องเขา ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่บอกเลยว่าคุณภาพอาจจะแบบสมกับราคาก็คือร้อยร้อยกว่าบาท หรือไม่ก็ไม่ถึงร้อยอะน้องเขาค่อนข้างบอบบางประมาณหนึ่งนะคะ แต่คิดว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเค สามารถปรับระดับได้สามระดับแบบนี้นะคะ ก็เปิดมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ยาวลงมาอีก ก็ยาวลงมาอีก ซึ่งยาวมากทุกคนสะใจมาก แล้วเขาก็จะมีเป็นที่เอาไว้ล็อกสำหรับโทรศัพท์โดยเฉพาะมาให้อีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งสิ่งที่ไม่ต้องการอ่ะมันไม่ใช่เป็นตัวนี้ขนาดนั้น แต่ที่ต้องการก็คืออันนี้แหละทุกคน เพราะว่ามันสามารถเอาไปหมุนกับขาตั้งกล้องที่เมย์มีอยู่ แล้วก็ใส่กับโทรศัพท์เมย์ได้นะคะ ไม่มั่นใจว่าเครื่องเมย์จะใส่ได้หรือเปล่า อันนี้คือ iPhone สิบสี่ นะคะอ่า iPhone สิบสี่ ใช้ได้ แต่ว่า iPhone สิบสี่ Pro Max คือแบบรุ่นที่เป็น Max อะอาจจะยืดไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันแบบยืดได้สุดได้แค่นี้ทุกคน วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะคะ ก็ดันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หมุนเจ้าอันนี้ใส่เข้าไปในเจ้าอันนี้ แล้วก็หมุนกับด้านล่างเพื่อให้มันล็อกอยู่ได้นะคะ ง่ายๆ ไม่ยาก แต่ว่าถ้าเกิดใครไปซื้อตามก็ต้องทำใจนิดนึงนะทุกคน คุณภาพก็สมราคา มันอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากมายขนาดนั้น แต่ถือว่าใช้งานได้ และราคาค่อนข้างน่ารัก อันต่อมานะคะ จะเป็นซองอันนี้ อันนี้ของใช้ในบ้านชัวร์เพราะจากร้าน Sigma Home เมย์เพิ่งสั่งไปวันสองวันเองเขามาส่งแล้วไวมาก อันนี้เมย์สั่งมาทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ชิ้นแรกอันนี้จะเป็นถุงสำหรับใส่เสื้อชั้นในแล้วก็เอาไปซักในเครื่องซักผ้าได้ คือบางทีเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาซักมือหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมเมย์ก็ใช้วิธีการที่ซื้อเป็นถุงตะข่ายสำหรับซักเสื้อในหรือว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เอามาใส่เสื้อในแล้วก็ลงเครื่องซักผ้าได้เลย ซึ่งตรงนี้อ่ะมันไม่ทำให้เสียทรง เพราะว่าเขาจะมีเป็นพลาสติกข้างในแบบนี้นะคะ เห็นไหมด้านบนกับด้านล่างแบบนี้ แล้วเวลาเอาไปปั่นอ่ะมันก็ไม่เสียทรง เพราะว่าใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ นี่คือซื้อมาเพิ่ม เพราะว่าอันที่มีอยู่มันไม่พอ ส่วนอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เมย์ว่าจะเอามาใส่เป็นถุงเท้าหรือว่ากางเกงในเข้าไป อันนี้จะไม่เหมือนกับเมื่อกี้ ถ้าเกิดเป็นเมื่อกี้เขาจะมีเป็นพลาสติก สามารถเอาไว้ดามไม่ให้เสื้อในมันมีความแบบยืดหยุ่นหรืออะไรอย่างงี้ได้ อันนี้จะเป็นแบบตะข่ายตะข่ายแบบนี้นะคะ สามารถใส่อะไรอย่างงี้ได้ค่อนข้างเยอะอยู่ แนะนำเลยทุกคนว่าควรที่จะมีเป็นถุงซักผ้าเนี่ยติดบ้าน ไม่มีหลายไซส์มาก ไซส์แบบไซส์ใหญ่สำหรับใส่เสื้อผ้า ไซส์ใหญ่สำหรับใส่เสื้อ เสื้อกันหนาวหรือว่าอะไรต่างๆ เพราะว่าเวลาซักมันจะมีการปั่นแล้วมันยืดๆใช่ปะมันจะทำให้เสื้อผ้าเสียทรงก็เลยต้องซื้ออะไรแบบนี้มานะคะ ส่วนอีกอันนึงเมย์ซื้อเป็นไม้แขวนเสื้อมา อันนี้เมย์แอบรู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีราคานิดนึง น่าจะประมาณแบบเก้าสิบหรืออะไรสักอย่างต่อหนึ่งอัน แต่ดูจากความคุ้มค่าแล้วมันก็โอเคอยู่นะ อันนี้จะเป็นไม้แขวนสำหรับแขวนเสื้อในโดยเฉพาะ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อในก็ได้นะ แล้วแต่คนเลยว่าจะไปแขวนกับอะไร ก็ถ้าเกิดเป็นเสื้อในก็สามารถเอามาแขวนฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็ไล่ๆๆมาแบบนี้ได้นะคะ สามารถใช้ได้แปดตัวนะคะ อันนี้เหมือนจะราคาประมาณแบบเก้าสิบบาทประมาณนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นสแตนเลสแล้วก็เป็นจุกสีเทานะคะ คือเขามีให้เลือกว่าจะเป็นจุกสีอะไร เมย์ก็เลือกเป็นสีเทามาเพราะมันดู basic ดี ส่วนกล่องสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของใช้ในบ้านนะ เพราะเขาเขียนอะไรสักอย่างแล้วก็ตามด้วยคำว่า home ช่วงนี้คือสั่งของมาเยอะจนจำไม่ได้สักอันว่ามันคืออะไร เมอร์รี่มาช่วยทุกวันเลย อันนี้คือเข้ากับเทศกาลในช่วงนี้มากเลยทุกคน หนึ่ง สอง สาม เด้น น่ารักมากเลย ชอบมาก คอนันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะโหลโหลโหลที่โหลใสอะไรสักอย่างอะนึกไม่ออกตอนนี้นั่นแหละทุกคนคือเมย์ชอบมากเนี่ยข้างในเขาจะเป็นแบบลุงซานตาคลอสกับต้นสนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้ด้วยเมอร์รี่ก็ชอบหรอเมอร์รี่ก็ชอบนี่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็มีแถบถ่านมาให้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเขาสามารถมีเสียงแล้วก็สามารถหมุนได้ แล้วก็ทำให้ตัวที่เป็นหิมะปลอมข้างในอ่ะมันแบบฟุ้งกระจายตลอดเวลาได้ โอ้ยน่ารักมาก ถ้าเกิดใครอินคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ไปซื้อมาเลย เขามีหลายลายมากเลยนะ จะเป็นแบบ snowman แล้วก็มีเป็นเออลุงซานต้า แต่เป็นลุงซานต้าเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้แบบมีเป็นสิบอ่ะ เดี๋ยวลองใส่ก่อน <laughs> มอลลี่ตกใจ นี่นะคะ อันนี้ใส่ถ่านมาแล้ว แล้วเขาจะมีให้เปิดตรงนี้ นี่มีเพลงด้วย หมุนได้ปะอ๋อหมุนไม่ได้ แต่ว่ามีเพลง แล้วก็มีแสงสีเสียง แล้วก็มีเป็น หิมะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะคะ แต่เมย์แอบรู้สึกว่าสีมันดูทำให้ไม่มินิมอลทุกคนมันเป็นแบบสีสันมากเกินไปนิดนึงอะแต่ถ้าเกิดเอานี้ไปตั้งโชว์ก็คือถือว่าโอเค อันนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณสองร้อยหรือไม่ก็สามร้อยประมาณนี้นะคะ คือถือว่าราคาโอเคเลยน่ารักมากเพราะเมย์เคยเห็นตามห้างอะบางอันก็เป็นพันหรือไม่ก็หลักร้อยแบบปลายๆเกือบพันนะคะ และเขาก็จะมีหลายไซส์ อันนี้เมย์เลือกเป็นไซส์ใหญ่มา น่ารักมากเลยทุกคนเอาไปตกแต่งอะแบบ เลิศ
สวัสดี Unbox Week วันที่สี่นะคะ คือเราจะสิ้นสุดกันที่วันนี้เป็นเพราะว่าเมย์ติดโควิด จากการได้ฟังเสียงของเมย์นั้น ก็คือจะมีความแบบอูอีนิดนึง วันนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยจะมาแกะพัสดุที่เหลือทั้งหมดอีกประมาณเกือบสิบกล่องเลยทุกคน แต่พอมาติดโควิดปุ๊บ มันก็ต้องหยุดชะงักของทุกอย่างก็เลยต้องมาแกะพร้อมกันในวันนี้นะคะ แต่ว่าจะมีอยู่สองกล่องนะคะที่แกะออกมาแล้ว เพราะว่ากล่องหนึ่งเป็นอาหาร ส่วนอีกกล่องหนึ่งเป็นที่ตรวจโควิด สำหรับวันนี้ก็ถ่ายแบบไม่เห็นหน้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าโอมไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือเพิ่งอาการดีขึ้นนะคะ วันนี้ติดเป็นวันที่สามวันที่สี่ประมาณนี้แล้ว แต่เสียงอาจจะแบบอู้อี้นิดนึง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องใหญ่มาก เมย์สั่งเป็นอาหารเกาหลีมาจากใน Lazada อย่างแรกที่สั่งมานะคะ เมย์สั่งเป็นอันนี้เหมือนเขาจะเป็นชาส้มนะคะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้ง สามารถเอาตัวนี้เอาไปผสมกับโซดา หรือผสมกับน้ำร้อน เพื่อให้เป็นชาเอาไว้ชงดื่มได้ มันก็จะ feel แบบสดชื่นสดชื่น ส่วนอาหารที่เหลือที่สั่งมากับในแพ็คนี้นะคะ อย่างแรกจะเป็นมันดูนะคะ หรือว่าเกี๊ยวของเกาหลีนั่นเอง นี่จะเป็นสองรสนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวหมูนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเกี๊ยวหมูที่เป็นแบบคาลบี้ ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเคยกินไหม อันนี้ไม่ใช่ไส้กรอกอีสานหรือว่ากุนเชียงหรือว่าอะไรนะ แต่อันนี้เขาจะเป็นไส้กรอกเลือดหรือว่าซุนแดนะคะ คือน้องสาวเมย์น้องมิ้นท์ชอบกินมาก เมย์ก็เลยไปสั่งมาให้ เมย์จำราคาไม่ได้นะคะ น่าจะประมาณแบบร้อยปลายๆหรือไม่ก็ร้อยต้นๆประมาณนี้ เผื่อใครอยากที่จะลองนะคะ ก็ลองไปซื้อมาทานได้ รสชาติของเขาอ่ะ มันจะมีความแบบ หนุบหนุบ บอกไม่ถูกอะคือข้างในของเขามันจะคล้ายๆกับไส้กรอกทั่วไปเนี่ยแหละเจอข้างในของเขาอ่ะมันจะคล้ายๆกับไส้กรอกอีสานบ้านเราทุกคน คือมันจะเป็นไส้ข้างนอกแล้วก็จะเป็นวุ้นเส้นข้างใน แต่ว่าวุ้นเส้นของบ้านเขาอ่ะมันไม่เหมือนกับบ้านเราบ้านเรามันจะเป็นแบบมันจะเป็นเส้นเล็กๆใช่ปะแต่ของเขามันจะเป็นหนาๆหนุบๆแล้วก็จะสอดแทรกไปด้วยตัวเลือดเลือดที่เป็นแบบ คล้ายๆกับเลือดหมูเลือดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะแบบแทรกๆเป็นอะไรของเขาอะประมาณนั้นนะอธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน รสชาติมันจะมีความคล้ายๆกับเจลลี่หนึบๆ แต่ก็มีกลิ่นของเครื่องในประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือกล่องนี้ อันนี้ก็คือแกะออกมาแล้ว เพราะว่าเราซื้อเป็น ที่ตรวจ ATK อันนี้เป็นของ flowflex นะคะ จะเป็นรุ่นที่สามารถตรวจน้ำลายแล้วก็จมูกได้สองแบบเลย อันนี้ตกกล่องละประมาณ หกสิบแปด บาทประมาณนี้นะคะ อันนี้คือหาได้ถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้ในตอนนี้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้คนติดโควิดเยอะมาก แล้วก็ flowflex อะเป็นที่นิยมมาก ถ้าเกิดใครที่มีความเสี่ยงสูง คิดว่าน่าจะติดโควิดแบบมีอาการคล้ายๆ มีอาการคล้ายจะติดโควิดอะเมย์แนะนำว่าให้ตรวจเป็น flowflex ดีที่สุด จากการตรวจมาหลายยี่ห้อแล้วอะ flowflex อันนี้คือแบบ คือเชื้อน้อยแค่ไหนยังไงก็ขึ้นอะทุกคน ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นของที่เรายังไม่แกะกัน โอเค อันนี้จะเป็นของตกแต่งคริสต์มาสนะคะทุกคน อันนี้สั่งมา สั่งมาใช้ถ่ายคลิป Vlogmas เผื่อใครสนใจก็สามารถรอติดตามได้ ทุกคน ทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหม ถ้าเกิดใครที่เป็นเด็กวัยเดียวกับเมย์น่าจะรู้จัก นี่นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในเขาก็จะมีเป็นฐานแบบนี้มาให้อันนึง แล้วก็จะมีเป็นกระดาษที่เป็นรูปทรงต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ เขาจะให้ใส่เข้าไป แบบนี้มันจะกลายเป็นรูปต้นคริสต์มาส เขาเรียกว่าอะไรอะต้นสนใช่ไหม แล้วทุกคนเห็นปะว่ามันจะเป็นสีเขียวๆข้างๆเนี่ย อันตรงนี้แหละที่มันเป็นไฮไลท์ของสิ่งนี้ คือเขาจะให้เราวางไปแบบนี้ แล้วก็ให้เทน้ำที่เขามีให้อันเนี้ยลงไป หลังจากนั้นมันจะกลายเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ คือที่ซื้อมาเป็นเพราะว่าคิดถึงตอนสมัยเด็กๆ คือสมัยเด็กๆยุคเมย์เขาฮิตเล่นอันนี้มากๆ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้ตั้งใจซื้อมาเพื่อประดับตกแต่งในห้อง เขาจะเป็นคุณซานตาคลอสกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอะปีนบันไดเพื่อที่จะเข้าไปในเตาผิง หรือว่าต้นคริสต์มาสอะไรต่างๆเนี่ย คือสามารถเอาไป adapt ตกแต่งในห้องได้แล้วแต่เราเลย น่ารักดีทุกคน แต่ว่าวัสดุเขาก็แบบประมาณเนี่ย เขาเป็นลุงคริสต์มาสหน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นลุงซานต้าเขากำลังปีนบันไดที่เป็นบันไดอีกแบบหนึ่ง จะเป็นแบบนี้ จะเป็นคนละเวอร์ชันกันนะคะ นี้จะเป็นบันไดแบบอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้จะเป็นบันไดแบบพลาสติก แต่ว่าในเซตของลุงซานต้าอันนี้นะคะ เขาก็จะมีความยาวบันไดเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ให้ กล่องต่อมานะคะ อันนี้ จะเป็นของใช้ในบ้านแหละ เป็นของแบรนด์ verasu ซึ่งอันนี้คือซื้อมาเพื่อเอาไว้ทำงานในอนาคต เมย์ซื้อเป็นถ้วยตวงมานะคะ เพราะว่าเมย์มีถ้วยตวงที่บ้านอยู่เซตนึง แต่ว่ามันหายไป มีหลากหลายขนาดหลากหลายไซส์ดีก็เลยสั่งมา ส่วนแบบกล่องชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้จากร้าน Calling Bow สั่งร้านเขาหลายรอบแล้วพวกแบบของใช้ของตกแต่งในบ้าน อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ธีมคริสต์มาสที่เราจะเอามาประดับตกแต่งเหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเตาผิงปลอม อันนี้คือหน้าตาของเขานะคะ คือเขาจะมีทั้งหมดสามแบบ แต่ว่าของเขาหมดหมดเลย เหลือแค่แบบนี้แบบเดียว คือด้านหลังเขาจะให้ใส่ถ่านนะคะ พอใส่ถ่านปุ๊บ แล้วพอเปิดไฟอ่ะ มันก็จะกลายเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ สามารถวางตกแต่งในห้องได้ให้ดูแบบมีความ mood and tone ดูเหมือนอยู่ต่างประเทศ ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นของตกแต่งในเทศกาลคริสต์มาสอีกแล้ว เมย์ซื้อมาเยอะมาก ปีนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อันนี้จะเป็นต้นคริสต์มาส ต้นสนที่สามารถ แกะออกมาแล้วก็มาประกอบแบบใส่เป็นต้นสนได้ แล้วก็จะมีเป็นของประดับตกแต่งเป็นที่ห้อยๆแบบนี้นะคะ น่ารักดีสามารถเอามาวางตกแต่งให้ mood and tone ดูคริสต์มาส festive อะไรอย่างงี้ได้ แล้วก็สั่งอีกอันนึงของร้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นป้ายเขียนว่า Merry Christmas จะเป็นลักษณะเป็นแบบกวาง เป็นของขวัญ เป็นนู่นเป็นนี่ที่มันประกอบเป็นคำว่า Merry Christmas นะคะ เดี๋ยวเมย์แปะรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเมย์อาจจะยังไม่แกะตอนนี้นะคะ ส่วนถุงต่อมานะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในธีมคริสต์มาสกันอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า ไม่ใช่แค่ของตกแต่งในห้องหรือว่าของคนและจะเป็นของสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะคะเผื่อใครที่แบบอยากซื้อของซื้อชุดให้น้องหมาในธีมคริสต์มาสอย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นที่ใส่หัวให้น้องหมาน่ารักมากเลยทุกคนไม่รู้ว่าเมอรี่จะใส่ได้หรือเปล่าคือเขามีหลายไซส์มากตั้งแต่แบบ เอ็กซ์ เอส ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะไรประมาณนี้เลยมั้งเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีในลิงก์ที่เมย์แปะให้นะคะคืออันนี้เขาจะเป็นที่แปะตีนตุ๊กแกแบบนี้แล้วก็สามารถใส่เข้าไปในหัวน้องแล้วก็แปะได้แต่ดูท่าทางแล้วเหมือนว่าเมอรี่จะใส่ไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างเล็กตรงหน้าตรงเนี้ยต้องดูไซส์ดีๆเดี๋ยวลองไปใส่ดูก่อนส่วนอันนี้น่ารักมากทุกคนอันนี้เขาจะเป็นผ้าพันคอนะคะสามารถใส่เป็นปลอกคอตอนแบบช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงหน้าหนาวให้มันดูแบบ festive อะไรอย่างงี้ได้น่ารักมากเลยอะส่วนอันสุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นชุดมั้งถ้าจำไม่ผิด ใช่ใช่อันนี้จะเป็นชุดมันไม่เชิงชุดอะทุกคนมันจะเป็นผ้าคลุมเขาจะมีเป็นฮู้ดแบบนี้นะคะแล้วก็เอาตรงสายตรงนี้เอาไปคล้องกับ ตรงคอน้องให้กลายเป็นแบบนี้แต่เหมือนเมย์จะเลือกไซส์มาผิดอะมันใหญ่ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนถุงสุดท้ายในวันนี้นะคะจะเป็นเสื้อผ้าแต่อันนี้ก็ดูมีความเข้าธีมช่วงคริสต์มาสเหมือนกันนะคะเพราะว่าอันนี้เมย์ซื้อเป็นเสื้อไหมพรมมาคือจริงๆอะเมย์ซื้อตั้งแต่ตอนที่เมย์จะไปเกาหลีรอบล่าสุดแล้วแต่ว่าของเขาหมดและอันนี้เพิ่งเห็นว่าของเข้าแล้วเขาก็ลดราคาด้วยก็เลยซื้อมานี่ทุกคนจะเป็นเสื้อไหมพรมแบบนี้นะคะน่ารักมากเลยอะชอบตรงที่เขาจะเป็นลายดอกไม้แบบนี้น่ารักคือเขาจะมีสองสีจะเป็นสีฟ้ากับสีขาวดำแบบนี้นะคะเมย์ก็เลยเลือกเป็นสีนี้มาเพราะว่าดูเข้ากับเมย์มากกว่าจะมีเป็นไซส์ S กับ M เมย์เลือกเป็นไซส์ M มานะคะนี่ สำหรับ Unbox Week ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอาจจะมางงๆหน่อยใน Day สี่ในวันนี้เพราะว่าเมย์ก็ติดโควิดแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยทุกคนก็ถ้าเกิดใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะก็สามารถไปจิ้มลิงก์ใน description box ได้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย